สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เราอย่าลืมที่จะอ่านพระวจนะของพระเจ้าใช้เวลากับพระคำของพระองค์นะครับใช้เวลาในการอธิษฐาน ก่อนทำสิ่งอื่นใดนะครับ วันนี้มานาประจำวันนำเราดูด้วยกันในเอเฟซัส บทที่ สอง ข้อที่ สิบเอ็ด ถึงข้อที่ ยี่สิบสอง นะครับ เอเฟซัสบทที่ สอง ข้อ สิบเอ็ด ถึงข้อ ยี่สิบสอง นะครับ เหตุฉะนั้นท่านจงระลึกว่าเมื่อก่อนท่านเคยเป็นคนต่างชาติตามเนื้อหนัง และพวกที่รับพิธีเข้าสุนัตซึ่งกระทำแก่เนื้อหนังด้วยมือเคยเรียกท่านว่าเป็นพวกที่มิได้เข้าสุนัต จงระลึกว่าครั้งนั้นท่านทั้งหลายเป็นคนอยู่นอกพระคริสต์ ขาดจากการเป็นพลเมืองอิสราเอลและไม่มีส่วนในบรรดาพันธสัญญาซึ่งทรงสัญญาไว้นั้น ไม่มีที่หวังและอยู่ในโลกปราศจากพระเจ้า แต่บัดนี้ในพระเยซูคริสต์ท่านทั้งหลายซึ่งเมื่อก่อนอยู่ไกลได้เข้ามาใกล้โดยโลหิตของพระคริสต์ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นสันติสุขของเรา เป็นผู้ทรงกระทำให้ทั้งสองฝ่ายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและทรงรื้อกำแพงที่กั้นระหว่างสองฝ่ายลงคือการเป็นปฏิปักษ์กัน โดยในเนื้อหนังของพระองค์ได้ทรงให้พระธรรมบัญญัติอันประกอบด้วยบทบัญญัติและกฎหมายต่างๆนั้น เป็นโมฆะเพื่อจะกระทำให้ทั้งสองฝ่ายเป็นคนใหม่คนเดียวในพระองค์ เช่นนั้นแหละจึงทรงกระทำให้เกิดสันติสุข และเพื่อจะทรงกระทำให้ทั้งสองพวกคืนดีกับพระเจ้า เป็นกายเดียวโดยกางเขน ซึ่งเป็นการทำให้การเป็นปฏิปักษ์ต่อกันหมดสิ้นไป และพระองค์ได้เสด็จมาประกาศสันติสุขแก่ท่านที่อยู่ไกล และประกาศสันติสุขแก่คนที่อยู่ใกล้ เพราะว่าพระองค์ทรงทำให้เราทั้งสองพวก มีโอกาสเข้าเฝ้าพระบิดาโดยพระวิญญาณองค์เดียวกัน เหตุฉะนั้นท่านจึงไม่ใช่คนต่างด้าวต่างแดนอีกต่อไปแต่ว่าเป็นพลเมืองเดียวกับธรรมิกชน และเป็นครอบครัวของพระเจ้า ท่านได้ถูกประดิษฐานขึ้นบนรากแห่งพวกอัครทูตและพวกผู้เผยพระวจนะ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นศิลามุมเอกและในพระองค์นั้น ทุกส่วนของโครงร่างต่อกันสนิทและเจริญขึ้นเป็นวิหารอันบริสุทธิ์ในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในพระองค์นั้นท่านก็กำลังจะถูกก่อขึ้นให้เป็นที่สถิตของพระเจ้าในฝ่ายพระวิญญาณด้วย ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระธรรมเอเฟซัสนะครับที่เป็นพระคัมภีร์ที่ เปิดเผยหัวใจของเปาโลนะครับแล้วก็ชี้แจง สถานะของเราที่กลายเป็นคนใหม่จริงๆในพระเยซูนะครับ เราใช้สี่คำถามเหมือนเช่นทุกวันนะครับเพื่อคิดพิจารณา เราใช้สี่คำถามนะครับเพื่อ พิจารณาดูด้วยกันนะครับว่า วันนี้พระคำของพระเจ้าสอนอะไรบ้างกับเรานะครับ คำถามข้อแรกนะครับ คือวันนี้เรามีข้อไหนประทับใจบ้าง หรือมีข้ออะไรที่เราอยากจะเข้าใจเพิ่มเติมบ้างนะครับข้อประทับใจหรือข้อที่เราอยากเข้าใจเพิ่มเติม อย่าลืมที่จะจดบันทึกสิ่งเหล่านี้ไว้นะครับเพราะว่า พระเจ้ากำลังใช้พระวจนะของพระองค์เพื่อสอนเราอาจจะเตือนเราในบางอย่างนะครับแล้วโดยมากนะครับสิ่งที่เรา สิ่งที่แตะใจเรา หรือสิ่งที่ทำให้เราคิดสงสัยอาจจะเกาหัวเนี่ย เป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลัง จะสอนเรานะครับ วันนี้นะครับผมประทับใจนะครับที่ไฮไลท์ข้างบนนี้ไว้นะครับสรุปคือ เมื่อก่อนนะครับ คนไทยหรือแม้แต่คนที่เป็นคนต่างชาติคนตะวันตกนะครับเขาไม่มีบัญญัติพระเจ้านะครับ หรือ สมัยก่อนนะครับคนอิสราเอลคนตะวันออกกลางนะครับเขามีบัญญัติพระเจ้านะครับคนอิสราเอลมีบัญญัติกลาง ของพระเจ้าแต่ ไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตามเราคืนดีกับพระเจ้าได้ทางเดียวนะครับพระคัมภีร์ยืนยัน คือทางพระเยซูไม่มีทางอื่นนอกจากทางพระเยซูเท่านั้นที่จะทำให้เราคืนดีกับพระเจ้าได้ไม่ว่าเราจะอยู่โดยมีบัญญัติพระเจ้าหรือไม่มีบัญญัติพระเจ้าก็ตามนะครับ คำถามข้อที่สองนะครับ คือวันนี้พระคัมภีร์สอนให้เห็นพระลักษณะของพระเจ้ายังไงบ้าง เนื่องจากว่าภาษาไทยมีราชาศัพท์เยอะนะครับแล้วราชาศัพท์เยอะเนี่ย แล้วเปาโลกำลังย้ำหลายๆครั้งนะครับว่าปฏิปักษ์เป็นยังไงหรือว่าเราทั้งสองเป็นยังไงนะครับ พี่น้องลองอ่านช้าๆดีๆนะครับเราจะเห็นถึงเหตุและผลของเปาโลนะครับ เปาโลกำลังเห็นให้เห็นถึงแผนการของพระเจ้านะครับที่ผมเขียนวันนี้นะครับว่า มันกินเวลายาวนานนะ ถ้านับไปจริงๆเนี่ย ตั้งแต่อับราฮัมจนถึงปัจจุบันเลยจริงไหมครับ ก่อนหน้าอับราฮัมไม่มีสิ่งที่เรียกว่าชนชาติอิสราเอลนะครับ แล้วอับราฮัมยังไม่ถูกเรียกว่าชนชาติอิสราเอลด้วยเพราะว่ามันเริ่มต้นจากยาโคบใช่ไหมครับ ถ้าย้อนกลับไปอีกนะครับไปจนถึงตั้งแต่อาดัมและเอวา นี่คือแผนการความรอดของพระเจ้าที่ยาวนานและเกินความเข้าใจของเรา เราคงไม่คิดแผนนี้แน่นอนนะครับ แต่พระเจ้าทำให้แผนการนี้สำเร็จ โดยพระเยซู และแผนการนี้ยังไม่สมบูรณ์จนถึงวันสุดท้ายและคนสุดท้ายที่จะได้รับความรอดตามน้ำพระทัยพระองค์ พระเยซูเลยเป็นศูนย์กลางนะครับของประวัติศาสตร์นะครับ ตั้งแต่อับราฮัมใช่ไหมครับจนถึงปัจจุบัน อับราฮัมนี่คืออดีตนะครับ ปัจจุบันนี่คือยังไม่จบนะครับจะไปถึงอนาคตตรงกลางเนี่ยมีพระเยซูอยู่นะครับ พระเยซูจึงเป็นศูนย์กลางของประวัติศาสตร์ทั้งหมดนะครับ ทำไมพระเจ้าถึงทำอย่างนี้นะครับ พระคัมภีร์เล่มอื่นนะครับ เปาโลอธิบายบอกว่า เพื่อให้คนอิสราเอลเนี่ยอิจฉานะครับ ในโรมเนี่ยเห็นชัดๆเลยนะครับ เพื่ออิจฉาแล้วก็จะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยที่เป็นคนอิสราเอลเนี่ยที่มีพระสัญญาของพระเจ้า มีบัญญัติของพระเจ้าเนี่ย มีของดีขนาดไหนอยู่กับตัว เพื่อให้อิสราเอลได้ถ่อมใจ เห็นไหมครับ แทนที่จะหยิ่งผยองให้เขาถ่อมใจนะครับ ว่าเนี่ยเขาเองได้เห็นแล้วว่าบัญญัติที่เขามีเนี่ยไม่สามารถช่วยเขารอดได้ และเพื่อให้คนต่างชาติที่ขาดจากบัญญัตินะครับ ซาบซึ้งในพระคุณว่าตอนแรกเนี่ย เราไม่มีสิทธิ์มีส่วนในแผนการของพระเจ้าเลย ลองคิดนะครับคำว่าพระคริสต์นะครับ ทุกวันนี้เราพระเยซูคริสต์หรือคริสเตียน เราเห็นว่าเป็นคำนี้ แต่คำนี้ คือพระเมสสิยาใช่ไหมครับ และพระเมสสิยาเนี่ย เป็นของพวกคนยิวเท่านั้น การที่เรามีพระคริสต์หรือพระเมสสิยาได้ เป็นเพราะพระคุณของพระเจ้าที่นำให้เราอยู่ในพระสัญญานี้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับในลักษณะของพระเจ้า เราเห็นชัดเจนนะครับว่าความรอดเนี่ยมาจากพระโลหิตของพระคริสต์ และพระโลหิตนั้นหลั่งออกทางไม้กางเขนของพระองค์ ถ้าไม่มีพระโลหิต ไม่ได้มีการอภัยบาปนะครับ ไม่ได้มีการไถ่ แล้วเมื่อเราได้รับการไถ่แล้ว เราได้คืนดีกับพระเจ้า และพระเจ้าเองทรงเป็นสันติสุขของเรา นะครับ เป็นสันติภาพของเรา เป็นชาโลมของเรานะครับ นี่คือสิ่งที่เราได้รับ แต่เราไม่ได้รับ การไถ่นี้ พระเจ้าให้เปิดเผยนะครับว่าการไถ่นี้ มีไว้เพื่อให้เราเนี่ยได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้านะครับ เราเข้าสนิทเข้าเฝ้าพระเจ้าได้ เห็นไหมครับ เห็นแผนการที่เป็นตรีเอกานุภาพไหมครับ พระเจ้าพระเยซูไถ่เราเพื่อให้เราเนี่ยเข้าเฝ้าพระเจ้าพระบิดาผ่านทางพระเจ้าที่เป็นพระวิญญาณ ไม้กางเขนของพระเยซูที่ทำสำเร็จเพื่อเราแล้ว เพื่อให้ทุกคนที่เชื่อวางใจได้รับพระราชทานพระวิญญาณอยู่กับเรา เพื่อให้เราทั้งหลายได้เข้าเฝ้าพระเจ้าพระบิดาเป็นหนึ่งเดียวกัน พระเจ้าของเรามีองค์เดียวนะครับ เป็นพระเจ้าที่เป็นตรีเอกานุภาพ เราเห็นนะครับในลักษณะข้อสุดท้าย วันนี้พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูทรงเป็น ศิลามุมเอก เป็นศีรษะของพระกายนะครับ ที่จะเป็นที่สถิตของพระเจ้า วันนี้พระเจ้า วางรากฐาน เริ่มต้นไว้ที่พระเยซู แล้วต่อยอดต่อยอดต่อยอดมาถึงเราทั้งหลาย ไม่ได้มาจากความคิดมนุษย์ ไม่ได้มาจากมือมนุษย์ แต่มาจากพระเจ้าเองนะครับ ลักษณะของมนุษย์นะครับที่เราเห็นนะครับในวันนี้ เป็นคำถามที่สามนะครับหลังจากลักษณะของพระเจ้าแล้ว เราเห็นลักษณะของมนุษย์ยังไงบ้างนะครับในวันนี้ อย่างแรกเลยนะครับ มนุษย์มักจะวัดกันที่ภายนอกนะครับ ไม่ว่าโดยเชื้อชาติเป็นคนอิสราเอลหรือเปล่า หรือไม่ได้เป็นคนอิสราเอลหรือถ้าเป็นคนอิสราเอล ทำพิธีกรรมอะไรครบถ้วนหรือยัง พิธีกรรมในทางร่างกายนะครับอย่างเช่นการเข้าสุนัตนะครับ แล้วมนุษย์ทะเลาะกัน เป็นศัตรูกันด้วยสิ่งเหล่านี้ เธอตาสีฟ้าเธอผมสีทองเธอผิวดำ เธอ เป็นชนชาติที่พระเจ้าสาปแช่ง เธอไม่ได้เข้าสุนัตเธอเป็นคนสกปรกเธอกินหมูเธอไม่กินหมู นี่เป็นลักษณะของมนุษย์ที่ เป็นศัตรูกันตลอดเวลา บทความมานาวันนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ มีผู้เชื่อในพระเยซูใช่ไหมครับชื่อเทเลมาคัส ที่ ยอมตายนะครับเข้าไปในโคลิเซียม ระหว่างที่เขาจะสู้กัน เพื่อยอมตายให้เห็นว่าการทำสงครามการฆ่ากัน มันไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าเลย ขอบคุณพระเจ้านะครับที่โดยพระเจ้าทรงนำนะจักรพรรดิในเวลานั้นยกเลิกการแข่งขัน กีฬาในโคลิเซียมไปนะครับ ลักษณะของมนุษย์ที่เห็นอีกนะครับคือจริงๆแล้วพิธีกรรมหรือเชื้อชาติหรือบัญญัติต่างๆนะครับ พระคัมภีร์อธิบายไว้นะครับเปาโลเนี่ยแหละอธิบายนะครับในพระคัมภีร์ว่าบัญญัติที่พระเจ้าให้ไว้แก่มนุษย์นะครับเป็นเหมือนพี่เลี้ยงนะครับ เมื่อเราโตแล้วเราไม่ต้องการพี่เลี้ยงนะครับ หรือถ้าเปรียบเทียบชัดเหมือนล้อเสริมของจักรยานนะครับ พี่น้องเคยเข็นลูกหลานของเราหัดขี่จักรยานนะครับจักรยานสองล้อแล้วมีล้อเสริมอยู่ใช่ไหมครับ มีใครโตแล้วขี่จักรยานเป็นแล้วเรายังต่อล้อเสริมอยู่ไหมครับ ไม่มีนะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ล้อเสริมแล้ว เมื่อเรามีพระเยซูเมื่อเราอยู่ในพระเยซู ล้อเสริมพี่เลี้ยงไม่จำเป็นอีกต่อไป แต่เป็นพระเจ้าที่กำลังกระทำกิจของพระองค์อยู่ในเรา พระเยซูทรงนำการเป็นปฏิปักษ์กัน ออกไปแล้ว เราไม่ได้มีศัตรูเราไม่แบ่ง ชนชาติไม่แบ่งเชื้อชาติไม่แบ่งระดับฐานะทางสังคมไม่แบ่งอะไรอีกต่อไปแล้วเพราะเราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันเข้าเฝ้าและนมัสการพระเจ้าได้เหมือนกัน เราต้องระวังนะครับเพราะว่าจะมีคนที่เข้ามาในคริสตจักรแล้วบอกว่าฝั่งนี้ต้อง รู้สึกว่าต้องชดเชย ให้อีกฝ่ายหนึ่งหรือฝั่งนี้ต้องขอโทษอีกฝ่ายหนึ่ง การขอโทษกันและกันเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ เราเป็นหนึ่งเดียวกันเราเท่าเทียมกันอย่างแท้จริงเลยผ่านทางพระเยซูนะครับในคริสตจักร และเรา สืบต่อนะครับจากรากฐานที่พระเยซูวางไว้ อันนี้เราก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับนี่ไม่ได้กำลังสอน คำสอนที่บอกว่าเราต้องอิงประเพณี มีหลายความเชื่อนะครับที่บอกว่าเราต้องมีประเพณีนิยม เราต่อยอดมา สองพัน ปีกี่พันปี แต่เปาโลไม่ได้กำลังบอกถึงประเพณีการสืบทอดแบบนั้นนะครับ แต่บอกว่าเป็นการสืบทอดผ่านทางอะไรครับ การสืบทอดผ่านทางพระวจนะนะครับของพระเจ้า เห็นไหมครับจากรากแห่งพวกอัครทูต และพวกผู้เผยพระวจนะพระเยซูคริสต์ทรงเป็นศิลามุมเอก พวกอัครทูตบันทึกพระคัมภีร์พวกผู้เผยพระวจนะบันทึกพระคัมภีร์ นั้นสิ่งที่ชัดเจนที่สุดนะครับคือ พระวิญญาณที่พระเจ้าทรงเปิดเผย พระวจนะที่พระวิญญาณทรงเปิดเผยนะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้า อย่าอิงประเพณีนะครับเพราะประเพณีเปลี่ยนไปได้นะครับว่าโบสถ์ควรจะเป็นยังไง แต่งตัวยังไงการนมัสการควรเป็นยังไงแต่อิงที่พระคำของพระเจ้า และอย่างสุดท้ายครับวันนี้ เรายังถูกสร้างอยู่นะครับ กระบวนการสร้างนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เราเป็นที่ประทับของพระวิญญาณ แล้วเรายังถูกสร้างอยู่กำลังถูกก่อสร้างอยู่ และเช่นเดียวกับโครงการก่อสร้างทุกอย่างนะครับ มันยังไม่เสร็จนะครับจนเจ้าของโครงการจนเจ้าของบ้านบอกว่ามันเสร็จแล้ว หรือมันบอกว่าครบเวลาแล้วนะครับ พระเยซู พระเจ้าพระบิดาพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ยังไม่เสร็จกับเรานะครับ เรายังต้องถูกสร้างให้เป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน เรามีส่วน ในพระกายของพระเจ้าที่กำลังทรงสร้างอยู่นะครับในโลกนี้ ให้เราได้มี ส่วนอย่างเต็มที่ อย่าให้เราแบ่งแยกกันที่รูปร่างภายนอกหรือเชื้อชาติของเราหรือสิ่งที่เราทำด้วยร่างกายต่อไป แต่เราทำตามสิ่งที่พระเจ้าทรงเปิดเผยกับเราผ่านพระคำของพระองค์นะครับ ให้เราได้อธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะตอนนี้ ที่บอกแล้วพระเจ้าว่ามนุษย์ ถ้าโดยความคิดมนุษย์เองนั้นเราเป็นศัตรูและขัดแย้งซึ่งกันและกันเอง แต่โดยพระเจ้าที่ทำกิจของพระองค์ภายในเราโดยพระวิญญาณของพระองค์ที่สถิตอยู่ในเราเหมือนกันไม่แตกต่างกัน เราจึงคืนดีกันและกันได้เราจึงคืนดีกับพระองค์ได้แล้วเราจึงเป็นหนึ่งเดียวกันในการทำให้ทั้งโลกได้เห็นถึง สิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงทำ เพื่อให้เราทั้งหลายได้รับการสร้างใหม่พระเจ้าเพื่อที่แผนงานพระองค์จะสำเร็จ เพื่อให้พระองค์เป็นที่เคารพสรรเสริญนมัสการ เราขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าใช้เราพระเจ้า อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ